ผมจะพาไปเที่ยว shop ช่าง built-in มืออาชีพนะครับ ชื่อช่างแขก บังเอิญว่าแกสั่ง บาน ไม้เกล็ดไม้สักครับผมก็เลยขับรถมาส่งแก เดี๋ยวเราส่งแกเสร็จก็ถือโอกาสไปเที่ยว shop เที่ยวชม shop แกเลยนะครับผม รถผมก็เป็นรถบรรทุกไปในตัว อย่างนี้เกล็ดสักนะครับใครซื้อก็มี เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไป ชมข้างในเลยดีกว่าครับ พี่แขกสวัสดีครับพี่ นี่พี่แขกเป็นช่าง built-in ที่แกเบิร์นว่ามาเปิด ทำงานอยู่ที่นี่เป็นไซต์งาน เล็กๆ เดี๋ยวมีอะไรก็ลองให้แกทำเล็กๆน้อยๆให้ดูครับ อย่างตรงนี้ก็เป็นโต๊ะเลื่อยของเรือน ของพี่แขกก็ทำขึ้นมาเองครับผม ทีนี้เดี๋ยววันนี้จะเราให้ พี่แขกลองทำเป็นเฟรมง่ายๆครับแล้วก็ ปะไปด้วยนิดหนึ่งสักบานหนึ่งดีครับ ลองดูครับลองดู ก็เดี๋ยวลองเศษไม้อัดเนี่ยครับอันนี้สมมติว่าอันนี้เป็นบานนะครับผม แล้วอันนี้ต้องยิงโครงก่อนเดี๋ยวให้พี่แขกดูว่าทำยังไง โครงแล้ว
หลบกาว
ทากาวครับ
ต้องงานพวกนี้บอกงาน พวกนี้ต้องทากาวทุกชิ้น
ทากาวทุกชิ้นนะครับตรงนี้ อันนี้คือยิงโครงพร้อมกับ หน้า ไม้อัดบางคนก็ทำเฟรมก่อนก็ได้แล้วแต่ว่าช่างจะถนัดแบบไหน อันนี้คือการยิงเอาไม้ โครงติดกับหน้าไม้อัดก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาทำไม้โครงด้านที่เหลือนะครับแล้วเราไปตัด นี่ก็คือสมมติว่าทากาวนะครับ ทากาวเสร็จก็ จับ นี่คือใช้แม็กคู่
ก็ถือว่าเสร็จ
นี่เสร็จแล้วเราก็เอาไม้อีกอันหนึ่งมาประกบ เสร็จแล้วเราก็เอาไปซอยด้วยเครื่องวงเดือนใช่ไหมครับเอาไปซอยให้เรียบก็จะออกมาเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะฮะ นี่คือก็จะเป็นบานสำเร็จบานเล็กๆบานหนึ่ง อย่างอันนี้เป็นอะไรครับพี่แขกครับ
เป็นตู้โชว์พระ
ตู้โชว์พระ
นี่เป็นส่วนกลาง
อ๋อเป็นกลางแล้ว
จะมีข้างๆตรงนี้ออก
เอามีปีกข้างๆนี้ออกอีก
เป็นตู้โชว์แล้วก็ตรงนี้วางพระตรงนี้การทำงาน
อ๋อตรงนี้
นี่เป็นพระ
อ๋อตรงนี้เป็นลิ้นชัก สองข้างลิ้นชักโค้งด้วยไหมครับ
โอ้
อ๋อหน้าลิ้นชักก็ทำโค้งด้วยนี่หน้าเขาก็ทำโค้ง
นี่ข้างแล้วโชว์สูง
อ๋อแล้วมี
บ้านเลย
เราไปติดตั้งกับผนัง
ครับ
ติดฝ้าสูงติดฝ้า
ครับผม
เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่แขกก็จะยกไปติดตั้งที่บ้านลูกค้าอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพี่แขกจะให้ดูนะครับว่าอันนี้คือตู้ล็อกเกอร์ที่แกทำเสร็จแล้วนี่มีหลายตู้มากเลย เดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้ดูตู้หนึ่ง
เอาไฟพ่วงเข้าว่างนะ
เห็นไหมครับ แล้วตรงนี้ติดกุญแจนะครับนี่ติดกุญแจ เห็นไหมครับว่าอันนี้จะเป็นบานพับซ่อนบานพับรุ่นเก่าครับ นี่ ทั้งหมดนี่แล้วตรงนี้
ต้องถอดนะ
จะทำอะไรต่อปะหรือว่าไปทำสีเลย
ทำสีเลยทำสีเลย
อ๋ออันนี้คือจะไม่ปิดละแต่ทำสีช่วย ตรงนี้ก็ หน้าบานนี่จะเป็นแม่สัก ข้างหลังนี่จะเป็นอัดยางธรรมดา แล้วก็ ตรงนี้
ทาสีเลย
จะใช้ทาสีหลอกเอาช่วยนิดหนึ่งครับ
ย้อมแต่ง
ย้อมแต่งเอา
ครับ
เป็นล็อกเกอร์นะครับผม ตรงนี้ เป็นไม้เอาไม้ปากกรอบมาทับมาใส่แล้วเดี๋ยวย้อมสีให้เหมือน นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าที่ว่า งานกลุ่มนะครับเอาโครง เห็นไหมฮะยิงโครงแล้วก็ ไม้อัดแปะ สองด้านครับผมยิงโครงเนี่ยก็เรียกว่าที่ว่าช่างวินทำก็จะเป็นไม้ผูกโครงอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ยนี่เราผูกโครงทั้งนั้น แล้วก็ไม้ปักขอบเห็นไหมครับจะเป็นไม้เรียบๆอย่างเช่นตรงนี้โค้งเห็นไหมตรงนี้เขาเรียกว่าการบั้ง นะฮะบั้งเห็นไหมฮะบั้งเพื่อที่จะให้เราดัดโค้งได้ง่ายขึ้นแล้วก็เอาไม้ใสเรียบนะฮะ แปะแล้วก็ ยิง เก็บไปครับว่าอันนี้ ช่างเขาก็จะยิงปืนลม แม็กเดี่ยวยิงแล้วก็จะมาโป๊เก็บโดยช่างสีอีกทีนึง เนี่ยอย่างนี้ก็เป็นลิ้นชัก นี่ก็เป็นหน้าลิ้นชัก พวกนี้เห็นไหมฮะก็นี่รอยปืนลม ยิงเสร็จก็จะทากาวแล้วก็ยิงปืนลมเข็มเดี่ยวไว้แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็จะเนี่ยฮะ นี่คือไม้โครงเห็นไหมครับ ลูกจอย ต่างแล้วก็ เสร็จแล้วก็จะเอาไม้ ใส่เรียบ นั่นนี่ก็จะเป็นไม้โครงนะฮะแล้วก็ตรงนี้มันไม้ใส่เรียบ ปะ บางทีก็ใช้วีเนียร์ แต่ที่นี่เขานิยมใช้ไม้จริงกันเขาเรียกว่าใส่เรียบหรือว่าบางคนเรียกปะขอบ ตัวนี้ก็จะแข็งแรงกว่าวีเนียร์ครับก็เป็นว่าพอได้ความรู้คร่าวๆเอาไว้ เป็นเห็นว่าช่างวินเนี่ยเขาทำกันงานกันยังไงคร่าวๆเดี๋ยวยังไงผมวันนี้ผมขอลาพี่แขกก่อนครับพี่แขกครับสวัสดีครับ